น้ำส้มกินปุ๊บสวยปั๊บ
กินปั๊บ
อ่ะสวยปุ๊บ
กินปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
อ่ะสวยปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ
กินปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บสวยปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บโฮฮะ
จะทุบเลย
แล้วแม่ตั้งชื่อเมนูอะไรเนี่ย
ตั้งแบบนี้แหละจะได้ขายดีเองนะไม่รู้อะไร
แม่ไปหลอกเขาว่ามันผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมายเหรอ
ผิดสิแม่จะใช้คำโฆษณาชวนเชื่อที่ทำให้ลูกค้ามีความเสี่ยงต่อสุขภาพไม่ได้นะ
เอ้า
กฎหมายเนี่ยเขาห้ามเลยอยู่หลายคำเลยนะ อย่างคำว่า ยอดดีเลิศเด็ดขาดอันดับหนึ่งศักดิ์สิทธิ์มหัศจรรย์ที่สุดยอดเยี่ยมยอดดีที่สุดชนะเลิศเลิศที่สุดชนะเลิศดีเด่นสุดเหวี่ยง
พอละ
วิเศษฮีโร่บริสุทธิ์
ยังไม่หยุด
ชั้นเลิศเลิศล้ำหนึ่งเดียวพิเศษยอดไปเลยเยี่ยมไปเลยที่
ซะงั้น
โดดเด่นปาฏิหาริย์อันนี้คือใช้ไม่ได้
ถามจริง
ตอบตรง
เออ
ถามปุ๊บ
ตอบปั๊บ
ถามปั๊บ
ตอบปุ๊บ
ถามปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
ตอบปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ
สุดยอด
เออมา
very good my mom หรือข้อความที่ทำให้เข้าใจว่าสามารถรักษาป้องกันโรคได้เนี่ยอันนี้ก็ไม่เอานะครับเช่นป้องกันโควิดรักษามะเร็งบำรุงสมองบรรเทาอาการปวดหัวดีท็อกล้างสารพิษล้างลำไส้ แอดแอดครับ หรือข้อความที่ทำให้คนเข้าใจว่าสามารถบำรุงผิวพรรณสวยงามและลดน้ำหนักเช่นกินแล้วขาวออร่าแก้ผมร่วงผมงอกกินแล้วผอมหุ่นสวยเป๊ะเวอร์วังอันนี้ก็ไม่ได้นะครับ
โอ้ยเยอะอ่ะแม่จำไม่ได้อ่ะ มีให้ดูย้อนหลังไหม
มีสิแม่ที่นี่เลย GrabAcademy search เลยมีหลากหลายคอร์สให้แม่เลือกสรรง่ายมากแม่ทำตามเขาว่าจบ
เออง่ายเนอะ
อือฮึ
อืม
ตั้งอะไรปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บบ้าน้ำส้มไม่สวิตไฟเปิดปุ๊บติดปั๊บเปิดปั๊บติดปุ๊บ